พรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านในวันนี้เราก็เดินทางมายังจังหวัดสระแก้วโยมวันนี้ก็หลังจากที่ได้อบรมนักเรียนอบรมคุณธรรมจริยธรรมเสร็จเราก็มาถึงยังอำเภออะไรครับหลวงพี่
อำเภอเขาฉกรรจ์ครับ
อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วโยมนะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมเขาฉกรรจ์กันโยมว่าเป็นจังไดเยอะเมยนะ
ไปดูว่าเขาฉกรรจ์เนี่ยเขาเป็นยังไง
ก็ เห็นแต่ก็บอกว่ามีลิงเยอะเนาะ
มีลิงเยอะเดี๋ยวเราจะเอาลิงไปปล่อยนะโยมนะ
เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่วัดนะโยมนะ
<laughs>
<laughs> เอาฝากญาติโยมกดติดตามเลยนะก่อนที่เราจะไปเข้าไปชมไปฟังกันทาง YouTube หรือว่าทาง TikTok เพจFacebook ก็ได้โยมนะก็ฝากกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังจิตและกำลังใจ และก็จะไม่พลาดสารธรรมนำสุขสาระดีๆนะจากพระบ้านนอกหน้าตาดำพิษปีเหมือนสังกะสีมุงหลังคาครัวโยมวันนี้
นี่เหรอ
นะเจริญพรนะโยมเนอะเดี๋ยวเราไปติดตามกันตอนต่อไปว่าเป็นจังได ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในอันนี้เราจะมาทางสำนักสงฆ์พลายชุมพลโยมนะ เดี๋ยวเราจะมาจอดรถไว้ในนี้นะเพื่อที่จะเดินไปทางนู้น
โอ้ลิงลิงลิง
<laughs> เนี่ยลิงเยอะแยะมากมายเลยนี่
ลิงลิง
เราเข้ามาเราก็เห็นเจ้าถิ่น
เดี๋ยวเราจะเอาลิงไปปล่อยนะโยมนะ
เห็นเจ้าที่แล้วตัวหนึ่งโยมนะนี่โอ้ โอ้ตัวใหญ่มากนี่ เราเลี้ยวกลับไปคืนดีกว่า ไปทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราอันนี้มาผิดทางนะโยมนะไม่รู้มีทางขึ้นหรือเปล่าอันนี้อยู่สำนักสงฆ์ เดี๋ยวเราจะนำไปอีกทาง โอ้เราก็ก่อนทางเข้า
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็เจอมันอยู่ด้วยนะโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปทางไหนเยอะแยะมากเลยนี่นะโอ้เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไปทางนี้เลย
ลูกมัน อ้วนลูกมันเต็มเลย
โอ้โห
ลิงจักจัก
อันนี้ก็คือทางเข้า
ลิงอันนี้คือลิงจักจักนะโยม
นี่โอ้โหดูเขานะโยมนะ
จักจักรักจริงๆนะ
นี่ โอ้โห ลิงเต็มไปหมดเลยโยมนะก็ นะเป็นธรรมชาติโยมนะดูธรรมชาติที่สวยงามมากมาย
โอ้น้ำท่วม โอ้ลิงเต็มเลยโอ้ยโอ้
โอ้โห มันมีทางขึ้นไหมไม่มีไม่ใช่โอ้ยลิงระวังนะขับช้าๆนะจ๊ะอันนี้มีปลอกคอไหมเนี่ย
โอ้ดู โอ้ เออ
มันจะแย่งคนไหม โอ้โหอันนี้เราเข้ามาแล้วโยมข้างในนี่
แย่งรู้ถ้าเรามีของกินอ่ะ
มันก็นะครับ
ไปกระเป๋า
บางคนเขาก็ไม่ให้อาหารลิงกัน เดี๋ยวเราไปจอดข้างในโอ้เข้าไปจอดข้างในเลย
อืม
นี่ลิงจัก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  โอ้โยมเอ้ยสวยสดงดงามมากมีถ้ำด้วยนะข้างบน
ทำ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปบนถ้ำจอดทางนี้หรอ มันมีทางอื่นนี่ไหมเดี๋ยวค่อยเข้าไปทางไหนก็ได้
จอดนี่จอดตรงนี้ก็ได้
นี่ขวาเนี่ย ลูกกิ่งไม้ด้วยนะ จอดท่านศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้ก็ได้ถือโอกาสโยมมาจังหวัดที่สระแก้วมาจังหวัดสระแก้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขาฉกรรจ์โยมหลังจากที่เราไปอบรมนักเรียนมาเมื่อกี้เนื่องในวันแม่โยมเนี่ยโอ้โห
ลิงกินมา
ภูเขาสูงใหญ่มากโยมนะ เขาฉกรรจ์นี่ เด้อ บริเวณรอบๆโยมก็ลิงเยอะแยะมากมายเลยนะ ลิงนี่เต็มเลยนะในวันนี้ก็มาดู นะวานอนโยมนะ ในก็บริเวณบรรยากาศรอบๆนี้จะพาขึ้นไปชมข้างบนว่าเป็นยังไงบ้างโยมนะ
ไปไหน
ก็เคยเห็นแต่
ไปไหนไปไหน
ในโทรศัพท์แต่ไม่เคยเห็น
เอาน้ำอะไรไหล
ใน ในของจริงวันนี้ได้มาเห็นกับตาเลยโยมนะ
ได้ยังกิน
นี่เลย
ฮะได้ยังกินไหมไง
นี่ลิง มันจะกัดเด้อระวังนะ
ได้ยังกิน
เดี๋ยวจะเป็นอะไรอีก
เออ
อะไร
เออ
ก็เลยจ้ะ <laughs> ลิงจะกัดโยมนะ
เจอลิงนักเลงแล้วนี่จริง
ทำไมลิงมันนักเลงนะทีนี้นะ
เออลิงนักเลงลิงเจ้าถิ่น
มันไม่รู้จักพระอีกนะ นี่บรรยากาศ โอ้ลิงเกเรมากเลยนะเพราะว่าลิงเยอะมาก ฉันน้ำก่อนไหมล่ะ
ถือโทรศัพท์ดีๆไว้
โอ้โหนี่โยมนะบรรยากาศ ที่เราจะเดินโอ้โหทะลุรูนะเนี่ยตรงนี้ ขึ้นไปตรงนู้นทะลุรูโยมนะเห็นไหมหนู เยอะมากเลยโยมเอ้ยนี่ โอ้โห ไม่รู้ว่าข้างบนนั้นมีหรือเปล่านะ มันน่าจะขึ้นไปข้างบนแต่มันน่าจะไม่ขึ้นไปหรอก ข้างบนนั้นไม่มีอะไรกินโยมนะ นี่บรรยากาศรอบๆส้มจำเริญปัวเรียนโยมกรุบอาเรลคเนียงั้นเนี่ยมาเมื่อสวาโยมนะ พามาดูลิงเฉยๆนะนี่อู้ เยอะแยะมากมายเลยโยมเอ้ยนะนี่ อารามเคยสวาเนอะลิงนะ แต่เจ๊นะโยมสวานี่เมียตาโกนตูนโกนทม มีทั้งตัวเล็กๆตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆดูมันปีนนะ มันไล่กัดกันทั้งวันโยมนะ โอ้โหบรรยากาศรอบๆนี่เขาฉกรรจ์โยมนะ เขาลิง <laughs> โจรกรรมไปแล้ว โดนลิงโจรกรรมโยมปะสวาโจรกรรมเฮ้ยนี่ ไอ้จีเพอตื่มต้นมอด เวียดนามเตานะ เอ้ยเสือจัดการสิ นี่ เพื่อจะเหี่ยวมาจะใส่ไปจังเพอตึกนะ
หงอคงหน่อย
โอ้
มัน
ตอนนี้เราก็
ให้เปิดเพลงวะ
มาถึงแล้วโยมนะ มาถึงอย่างเขาฉกรรจ์แล้วโอ้โห บริเวณนี้ก็มี <laughs> ลิง เยอะแยะมากมายโยมนะ นี่อันนี้เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ได้พาญาติโยมมาชมดูบรรยากาศ นะแต่ก็คนไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่ นะเพราะ <laughs> ลิงเรานี่ก็ รู้สึกว่าจะอันธพาลนิดหนึ่งโยมนะเกเร ลิงเกเรนิดหนึ่งเดี๋ยวจะพาเดินไปชมข้างบนโยมนี่อันนี้ก็คือบันได นี่บันไดขึ้นไปข้างบนนั้นที่เขา ขึ้นไปถ่ายรูปหรือว่าไปกราบพระกันข้างบนนั้น เดี๋ยวเราจะเดินนะขึ้นไปกันนะโยมนะนี่
สู้ไม่สู้
อันนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้น มีลิงอยู่หนึ่ง
โอ้โอ้ย
ชีโอ้ย กินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
โอ้ ถือว่าได้มาออกกำลังกายนะโยมนะ
บ้านเรากินอะไร
อันนี้จะเป็นหน้าผา นะหน้าผา โอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่า โอ้โหมีค้างคาวนี่เต็มเลยครับ ค้างคาวเต็มเลย ยินเสียงอะไรไม่รู้โยมนะ ก็เดินมาก็ รู้สึกเมื่อยขาเช่นเดียวกัน
ไม่ขึ้นเหรอ
นี่บริเวณ เดินขึ้นมาข้างบนมีเจ้าถิ่นคอยนั่งรออยู่ จ๊กเจ๊ก มันต้องอาปากนก
ย่านอยู่เจ้า
<laughs> กอบ
อาปากเชื่อนึงเป็นตะย่านอยู่เจ้า
เอาปาก
จะนั่งอยู่ซื่อๆเบิ้งจะอาปากเบิ้ง
อ่ะถึงแล้วเหรอ
เพราะอาปากนี่เป็น
ตบฟันหลุดนะ
ตาหักได้
โอ้นี่ข้างล่างนี่ บริเวณรอบๆโยมเฮ้ย นี่ไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้เนาะ โอ้โหนี่เราก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะโยมนะ เราก็จะเดินขึ้นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อรถไคโองั้นเลย บรรยากาศก็จะมาตามหาเขาเรียกว่า ว่าน <laughs> เรียกว่า ของลึกลับที่อยู่ตามธรรมชาติต้นบอนนี่เต็มเลยนะ นี่เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะ ถึงอย่างข้างบน แค่ตอนนี้ก็เริ่มเมื่อยขาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ต้นนั้นโยมตะเปียงจูนะ นี่ลักษณะของต้นตะเปียงจูหรือว่าภาษาไทยก็จะเป็น อะไรนะ องุ่นป่าเป็นองุ่นป่า นี่ตัวนี้ก็สวยนะ มาถึงตรงนี้โยมนะ ก็รู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนต่อกันอีก นี่ เดินขึ้นมา เดี๋ยวให้โยมได้ดูข้างหลังนะโยมนะ เป็นกล้องหลัง เราก็เดินขึ้นกันไปเรื่อยๆโยม โอ้โห เป็นหน้าผา สูงตั้งงานโยมนะ ก็มีต้นไม้ นะมีเถาวัลย์ต่างๆ เป็นหินสลับซับซ้อนรายเรียง นะกันอยู่ แต่รู้สึกว่า <laughs> เมื่อยขา โอ้โห ภายในข้างบน นี่ ยิ่งใหญ่มากอะ อย่ามองไปข้างหลังนะโยมนะ นี่มีลิงด้วย ลิงมันขึ้นมาข้างบน มันชอบปีนป่าย โอ้โห ความน่าสัจจัน โอ้โห นี่ เป็นหน้าผาเป็นถ้ำ เป็นโพรงลึก โอ้ย โอ้ ผมอยากจะสอบถามหน่อยครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับอาการ
อาการดีครับ
ดี
ดี
ดีมากเลย
ดีมากถ้าไม่ได้เดินขึ้นมา
โอ้โห จากข้างล่างนั้น อันนี้แค่ตอนขึ้นนะนี่แล้วตอนลงล่ะ
ตอนลงสไลด์ลง
โอ้
ตอนลงอาจจะใช้เวลา10
ยาบ
นาทีนะครับแต่ว่าถ้าสไลด์ลงก็อาจจะใช้เวลาแค่2
อ๋อ
นาที
2 นาที อันนี้อยู่ที่เขาฉกรรจ์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน มีหลวงพ่ออะไรข้างบน โอ้โห ความสวยงาม โอ้
ใครที่มาจังหวัดสระแก้ว
ถ้ามาไม่ถึงเขาฉกรรจ์นี่แปลว่าไม่ถึงสระแก้วใช่ไหม
มาถึงเขาฉกรรจ์นะโยมเด้อ
<laughs>
ก็อาตมามาถึงแล้ว
มาถึงแล้วมาหลายรอบแล้วเพิ่งได้มา นี่เป็นครั้งแรก
มาหลายรอบแล้วเพิ่งได้มา
โอ้โห เหมาะ
สวยงามสวยงาม
เป็นวัดใช่ไหมข้างบน
เป็นแหล่งสักการะ
โอ้โห ปวดเข่าเลย เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ใช่ธรรมดานะ นี่ โอ้โห บริเวณ รอบๆ
อย่างเอ้ยอย่างชันเลย
ฮะ โอ้โหความ
<laughs> อย่างชันเลย
ยิ่งใหญ่ โอ้โห ต้มจำเรียบจำเริญปัว แม่วางปนยายตากรุบอารัตเนียงไงเนี่ยเยิงเนา อีเขาฉกรรจ์ยมจังหวัดสระแก้ว อำเภอเขาฉกรรจ์ นี่ก็ได้เดินขึ้นมาข้างบนโยม ได้มาชม บรรยากาศธรรมชาติหินย้อยหิน นะหินงอกหินย้อย
มีไว้สำหรับคนที่ท้าทาย
โอ้ อันนี้คือสำหรับใครที่อยากเดินขึ้นมาเนาะอยากปีนเขาปีนหน้าผาโอ้โห นะนิยมในเขาศิลาที่แท่งทึบ <laughs> ก็ยังมีวันที่ นะ <laughs> ก็ยังมีคนปีนป่ายขึ้นมาถึงได้โยม ฮะ เป็นหิน
มันหินอ่อนเลย
ไม่อ่อนนะลองเอาทุบหัวดู <laughs> แกว่าหินอ่อนโยมก็เลยบอกให้แกเอาทุบหัวดูถ้าอ่อนนะ <laughs> นี่โอ้โห ข้างบนนั้น สูงมากโยมเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนเนาะ
ไม่กลัว
โยมเอ้ย
แต่ขาสั่นเฉย
ดูบันไดนะ ก๊อบ โยม ฮะ อะไรนะ อ๋อทางนี้ขึ้นได้
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
นี่นะ จะไป ไปครึ่งทางแล้ว อ๋อทำไมมันหลุดทีละอันทีละอัน อันนี้หักแล้วอ่ะโอ้โยก
ตอนนี้เราจะเข้าสู่ ต้องสูงได้ขนาด
โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ
ผมขึ้นไปถึงด้านบนแล้วสวยมาก
สวยไหม
สวยมาก
สวย
ใช
ส่วนมากทำไมต้องขาสั่น
่ มันสวย
อย่ายืนเยอะอย่ายืนเลย ทีละคนทีละคน
แป๊บหนึ่ง ขอหนีก่อ
อย่าเดิน
น
มา ก็ปะ
ฮะ โยม
ก๊บ มันโยกเยกโยกเยกเงี้ย ก๊บ
ขึ้นไปเลยเนอะ
ก๊บ
โชคดีเนอะ
โอ้ก็ขึ้นมาเกือบถึงจุดสุดยอดแล้วอยู่ โอ้ โยมนี่ ดูเด้อนี่ โอ้โหบรรยากาศโยมนะ นี่ โอ้ เหมือนอาบน้ำเลยนะ ร้อนขนาดนี้โยมเอ้ย โอ้นกอะไรนกพิราบเหรอ มีทั้งนกพิราบนกค้างคาวนกอะไรแต่อะไรดอกโยม นี่ ดูความ ยิ่งใหญ่ของเขาฉกรรจ์นะโยมนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนต่ออีกนะ นี่ อันนี้เราเดินอุ้ยทำไมมันโยกเยกโยกเยกอะ ก็อันตรายนะโยมนะ สะพานยังเป็นไม้อยู่นะ ดูเด้อนี่เราขึ้นมา เมื่อเราขึ้นมาตรงนี้แล้ว ก็เจอพุทธรูปโยม นี่พุทธรูปอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เขาบอกว่า อุปสรรคแม้ ตามทางมันจะคอยขีดขวาง นะปัญหากับการเดิน แต่วันไหนที่เราเดินไปถึงจุดหมายปลายทาง นะวันนั้นแหละคือวันที่เราได้ ก้าวข้ามพ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย โอ้โห ตอนนี้ เราก็ ขึ้นมายัง จุดสุดยอดแล้วโยมนะ ได้ขึ้นมาถึงจุดสุดยอดแล้ว นะสุดยอดยอดสุดโยม โอ้ สูงมาก โอ้โห หนทางแม้จะยาวไกล แต่ถ้าหากใจเรา ยิ่งใหญ่พอก็จะ ทำให้เรานั้นเจอ กับจุดหมายปลายทางที่ สวยงามได้เสมอโยมนะ นี่ บรรยากาศในตอนนี้ โอ้ โยมเอ้ยดูเด้อนี่ โอ้ แขนขาสั่นหมดเลยโยมนะ นี่บรรยากาศจังหวัดสระแก้วโยม อยู่ที่เขาฉกรรจ์ ขอนั่งก่อนนะโยมนะ ขออนุญาตนั่งก่อน โอ้ย โอ้กระเดานะโยมเอ้ยนี่ดูเด้อนี่ บรรยากาศข้างบนโยม นี่ บนยอดของเขาฉกรรจ์ โอ้เรามองลงไปข้างล่างนี่ ไม่ใช่ต่ำๆเลย สูงมาก ที่เรามาอยู่กันที่บนยอดเขาฉกรรจ์นะโยมนะจังหวัดสระแก้วดูนะบริเวณนี้โอ้โยมเอ้ยสูงสุดเลยนะ นี่สูงมากเลยนะนี่อู้ไม่ใช่ธรรมดาที่ไหนโยมเอ้ยกว่าจะเดินขึ้นมาข้างบนได้นะโอ้เดี๋ยวจะให้ดูทางนี้โยมนะดูบรรยากาศโยม โอ้สวยสดงดงามโยมเอ้ยนะเดินขึ้นมาก็ขาสั่นหมดเลยโยมนะ <laughs> อันชีวิตของคนเราก็เท่านี้แหละโยมเอ้ยนะ ไม่เท่านี้เท่านั้นจะเท่าไหน เรามีเท่านี้ก็เท่านี้เลย บรรยากาศสวยงามมาก เขาฉกรรจ์ นี่เดี๋ยวจะพาเดินลง เขาฉกรรจ์นะโยมนะ
เดินลงบันไดเด้ออย่าสไลด์ลงเด้อ
บันไดก็เป็นไม้นะโยมนะ อาจจะ <laughs> ผุพังไปตามกาลเวลานิดนึงโอ้โห โอ้ บันไดก็โยกนะโยมนะ โยกเยกโยกเยกโยกเยก นี่แต่ตอนเดินลงไม่ค่อยเท่าตอนเดินขึ้นดอกถ้าใครน้ำมืดไม่แนะนำนะโยมนะ
รองเท้าไม่ดีอย่าใส่เด้อโยมเด้อ
ถ้ารองเท้าไม่ดีอย่าใส่นะ
ใส่มาแบบเท้าเปลือยเท้าเปล่าก็
นี่ โอ้โหจอยจะแกจมมะ ก็สิได้นุ่มตกใจหมด โอ้ มันอะไรตกไม่รู้ โอ้เรา โยมเอ้ย โยมดูนะนี่ โอ้โหขาสั่นมาแล้ว ขาสั่นมาแล้ว ขาสั่นมาแล้ว นะ ขาสั่นมาแล้วหลวงพ่อเอ้ย โยมเอ้ยไม่ต้องขึ้นมาดอกโยม ก๊อป ให้มันจอดอย่างจะนี่อ่ะ ก็ต้องเดินถอยหลังลงใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ใช่
ส่งเอ้ยอย่าตาเว้ย ตาเว้ยโจรในเจนเลยสิ ตาเว้ย โอ้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เอ้ยปกปักรักษาลูกด้วยนะ ลูกแก้วพ่อแก้วนะ ขอให้ลูกช้างปลอดภัยเด้อ โอ้ย ดูกันสิเนาะ โอ้ จดแล้วนะ
ลงดีๆเด้อหลวงพี่
แก้วเอ้ย โอ้ ดูมันลงมาอย่างนี้เลยนะ โจโม